ยางนอกก็ใหม่ ยางนอกก็ใหม่บ่
ไม่อยู่นั่น
อืมไว้ซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย
หืม
ว่ายางในซื้อมาเมื่อเช้าแต่ว่ายางนอกนี่
ตรวจดีแล้วบ่มีหยัง
นี่อีกแผลหนึ่งนี่
ยางในก็ซื้อมาใหม่
เนี่ยเจ้าไปดึงออกอีหยัง
นี่นี่รถอันนี้ อันนี้ก็แผลไม่
โอ้
หนึ่งสองสามโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
ย อืม
ฮะ
ฮะ
ยางซื้อมาเมื่อเช้านี่น่ะ
อ่ะ
ซื้อมาเช้าทีเดียว
โอ้ยมันแม่นบ่ลูกพี่
ร้อยแผลแล้ว โอ้ยตาย
รอยแผลแล้ว
คักก็ใส่ <laughs> ชายแดนไทยเขมรวะเออ <laughs> บักหลายแผลครับเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้ประกอบกันไปรอบนึงแล้ว
ฮะ
เฮ็ดเมื่อกี้น่ะปะแล้วก็ประกอบกันไป
เออ
ปลาสองแผลแล้ว
เข้าไปแล้วเอาออกสองเที่ยวแล้วนี่
ปะกับปะแล้วก็เอาเข้าไปก็หัวอีก
หัวอีก
หัวอีก
มันเป็นหยังอ่ะ
สี่แผล
มันเป็นหยัง
มันต้องเจอเขมรแบบ
มันอยู่นี่บ่
ฮะ
มันอยู่นี่บ่ ดุมเหมือนนี่บ่
ฮะ
เนี่ย
บ่มันมันอยู่แก้มเพียแก้มยางเพีย
บ่เป็นสองบ่เป็นฮะ บ่เป็นงวดนี้บ่สองนี่นะ
อ๋อมันหัวอยู่แก้มยาง
เอออยู่แก้มยางนี่
มีเสียนบ่เดี๋ยวรูปมึงไปน่ะ
ลูกมึง
บ่บ่
มันมีเสียนอยู่แก้มยางหรือเปล่า
แล้ว
เอ้ย
โอ้ยมันกระโพดโอเคปะแล้วเมื่อกี้นี่ก็หัวอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผล
ยางไม้นี่นี่
ยางไหม
มันมันบรรลัยการช่างบ่น่ะ
นี่ละ
บรร บรรลัยการช่าง
ห้ามเข้ามาเด้อ
ต้องเจอเขมร
ล้าน ล้าน
ก็เหม็นว่าเกือบระเบิดหลายเนาะ
ฮะ ฮะ
ปะแล้วบ่ทันได้ออกจากร้านอยู่ หัวอีกแล้ว
หกแผล หมดหมดสตรีม
มันเกิดอิหยังขึ้น มันเกิดจากหยังฮะ
หมด หมดสตรีมแล้ว
หาเบิ่งคักแล้ว
หกแผล
อยู่ล้ออยู่ล้อก็บ่มีอยู่ยางก็บ่มีดุม บ่มีหยัง
เอาไป เอาเอาเอาไปลงเลยนะ
ฮะ
หกแผลแล้วเนี่ย
หกแผลสิเบิดสเต็มเลยแล้วมั้งเนี่ย
หลับไปนอนหลับ
นั่นน่ะ
ซื้อมาใหม่เนี่ย
ไป
โอ้ข้อยว่า
แผงหนึ่งเนี่ย
ข้อยว่าเป็นนำอันนั้นน่ะ
ฮะ
เป็นนำน้ำอันนั้น
ฮะ
เป็นนำน้ำอันนั้น
อืมนั่น
นั่นน่ะน้ำน่ะ
เฮ้ย น้ำบ่พอเหรอ
น้ำนั่นบ่พอหรือมันเกินนี่เด้
ตายเลย
มันโพดอะไรเด้อนะ
หนึ่งสองแผลไปแล้ว
สองแผลแล้วอันแรกสองแผล
มื้อมื้อเช้านี่นะ
อืม
อัดลมเข้าไปปึ๊บบ่ทันได้ขี่อยู่หัวอีก
บ่หัวอีก
ว้าย
สี่ห้าหก สี่ห้าหกหกพอดี
อันนี้บ่ก็เอิ้นบรรลัยการช่าง
นี่ละนี่ละ
ตาย
ตัวตอนมันอยู่หม้องนี้ละ
อันผู้หนึ่งปะผู้หนึ่งแทงบ่นี่ฮะ
ฮะ
ผู้หนึ่งปะผู้หนึ่งแทง
แต่ไหน
บรรลัยการช่างมาแล้ว
อืม เป็นงึดอีหลี หกแผล
ฮะ อุ้ย
ได้มาอีกแล้วนะ
ฮะ
ได้มาอีกแล้วนะ
หนึ่งสองสามพุ่นอ่ะ
อืมใส่ละ
นี่ดิหนึ่งสองสามใกล้กันสามอันสอง
อือ
มันยี่ห้อหยัง
ให้ข้อยซะข้อยสิเอาไปอ่อยไฟ
โอ้ยตาย
<laughs> บ่ได้ บ่ยอมเลยบาดเนี่ย
รถคันใดคันนี้บ่
บ่ยอมหรอก
เออ
รถคันใด
เนี่ย
คันนี้
อืมสองสองห้านี่ล่ะ
โอ้ย
ของไม่แกะกล่องเนาะ
มันเป็นจั่งใดวะ
ยอมบ่ยอมเสียร้อยสี่สิบเสียเจ็ดสิบบาทเนาะบัดนี้
อืม
อืม
จบเลยบัดนี้
อืม
ซื้อมื้อเช้าเนี่ย
เช้านี่ล่ะ
ปะ
บรรลัยการช่างด้วยวะ
ซื้อมื้อเช้านี่ปะหกแผลโอ้ยข้อยละงึดหลาย
ซื้อมาปะได้เลยบ่แม่นซื้อว่า
บ่บ่ดอกเว้ยพ่อ
ตาย
ซื้อยางมาปะว่ะ
ใหญ่ ข้อยว่าเจ้าปะแล้วพ่อใหญ่สอนแอบแทงนี่นี่
ตายตาย
เหงือกแห้งบาดนี่
โพดโพอีหลี
อะ
เออ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดสิถิ้มหรือจั่งใด
โอ้ บ่ถิ่มดอกเอาเอาสู้เพราะว่ามันซื้อมาใหม่เนี่ย
เออ
สู้
ได้
อา
สู้สู้
กินบ่ได้นี่สองแผลไปแล้วเนาะ
อืม เออสองแล้ว
มาอีก
เหลืออีกสามที
โอ้เอาอีกเอาเอาอีก
ได้อีกสี่
<laughs>
สี่ในข้างละสองเนาะ
สี่ห้าหก
ล้อหน้าล้อหน้าคันนี้ล่ะเนี่ย
หก
ข้อยว่าบ่ได้ขี่ดอกมื้อนี้บ่ทันได้ประกอบ
ตายเลย
เอาให้ได้ขี่ตัว
บ่ทัน
อยู่
ปะแล้วบ่ทันได้ประกอบเข้าหัวอีกแล้ว
เอาเจ้าเจ้าเล็งหู้มันถือบ่
ถือเห็นอยู่จุกปงอยู่นี่นี่แผลที่สาม
โอ้ยข้อยว่าบ่แม่นดอกข้อยว่าเป็นนำน้ำแล้วเด้อ
อืม
เป็นนำน้ำอันนี้ล่ะข้อยว่า
ข้อยก็ว่าอยู่
แผลที่สาม
ปะ
เอาจั่งใดกันเตเอาใส่ยางเรียบร้อยแล้วเด้ว่างหั่นเนี่ยเติมลมเนี่ยจังเนี่ย
ซื้อสตรีมมาสิหมดแล้วแผงหนึ่ง
เออ เอาใส่เรียบร้อยเติมลมเลยลมก็เติมเรียบร้อยรั่วอีกแล้ว
ข้อยเงือดไหล
โอ้ยบรรลัยการช่างอีหลีตัวนี้
เอาไปร้าน
ที่สี่ก่อน
มัน
เอา
มันเป็นน้ำยางบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่บ่
ฮะ
เบิ่งเบิ่งอัดลมเข้าดูบัดนี้
เดี๋ยวแผลที่สี่นี่แผลที่สี่ค่อยเห็นแล้วบัด
ไอ้เบิ่งดีๆเด้อ
นี่หูยังแปลงอยู่เนี่ย
เอาเจ้าพูด
เออ
แผลที่สี่แล้ว
โอ้ อันนี้อันนี้บ่ทันได้บ่ทันได้แล้วบ่เนี่ยยังเหลืออีกหูหนึ่งอีก
แผลสี่แผลสี่กำลังเริ่มยางซื้อมาเมื่อเช้าหมัดหมัดตายบ่ต้องเฮ็ดงานหรอกมื้อ
อืม อืม
มันต้องไปสู้กับเขมรวะ
เป็นตางึด เป็นตางึดอีหลีเดะปะแล้วปุ๊บอัดลมเข้าปุ๊บรั่วปั๊บรั่วรูใหม่ไปเรื่อยรูใหม่รูใหม่ไปเรื่อยมันบ่แม่นนะข้อยว่า
อืม
ตีมตีมหมดไปแผง
ตอนแรกมีแผลเดียวปะไปปะมาเป็นหกแผล
อืม
เออมันแม่นบ่
มันจะติดผิดทางติไอ้นี่
บ่แม่นแผลใหม่เด้
<laughs> เอาละเด้อบาดนี้เอา
อันนี้
ระวังนี่
อ
บ่แม่นหัวใหม่เด้บาดนี้เอาบาดนี้
ืม
เออนั่นบ่ต้องแกะออกหรอก
อา
เดี๋ยวแผล
อันอันนี้แผลที่สี่แต่เบิ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
แผลที่สี่
อัดพออัดอัดแล้วปุ๊บเติมลมเข้าไปมันสิเป็นจั่งใด
แผลที่สี่
อันนี้เจ้าหมุน
อ้าว
อ่าไป
บีบเข้าไป
เอา
อืมใจเย็นขนาด
อืม
อืม
อ๋อ
เบิดไปหลายขวดแล้ว
มันสิมันเป็นนำเฮาหนีบนี่บ่
บ่อันนี้มันก็ต้องห่วงใหม่ตัวห่วงหม้องเก่าตัว
เออ
เออ
เออเบิ่งดูจะบ่มีแหลมๆอยู่หั้นบ่ฮึ
เฮ้ย
บ่แน่เดะอันนี้ตัวหนีบนี่
อ๋อมันเป็นห้องใหม่
บ่แม่นถ้าหนีมันก็ต้องห่วงหม้องนี้ตัวเนาะ
อืม
นี่เบิ่งเอาถ่ายรูปแผลหนึ่งแผลสองแผลสามซื้อมามื้อเช้านี่แผลสี่แล้ว
มันก็แปลกมันมันสิมันสิรั่วสองฝั่งตรงข้ามกันเลยแม่นบ่
อืม
ไม่เข่ง
มันเป็นตัวหนีบอยู่บ่ฮึ
บ่บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวบ่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ก็มันหัวตรงข้ามกัน
มันเพราะว่าเติมลมออกไปมันหัวหมองไม่อีกอ่ะ
อ๋อหัวไม่ไปเรื่อยๆ
เอาแม่นแม่น
เอารอเบิ่งรอเบิ่งรอเบิ่งรอบนี้
แม่นแม่นรอเบิ่ง
ข่อยว่าเสียเบี้ยอีก <laughs> มันจังสิอ้อมอ้อมยางเนี่ยข่อยว่า
รอเบิ่งเอา
ออก
เอาเอาออกไปนี่ลองเบิ่งเติมน้ำเบิ่งเอ้ยเติมลมเบิ่ง
เดี๋ยวได้อีกสองอีกแผลที่
ยังอีกบ่ล่ะ
เหลืออีก
สี่
ยังอีก
ยังอีกเด้นะ
ห้าหกเลยบาทเนี่ย
ป๊าดคือหลายกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> บรรลัยการช่าง
ตาย <laughs> เอาไล่เบิ่ง
ไปเลยผ่านไปผ่านมาอย่ามาได้อล่ะ
เบิ่ง
อย่ามาได้อล่ะนี่โอ้ยเบิ่งเอา
อยู่ข้างๆกันนั่นล่ะ
หันหัวอีกแล้วนะยางไม่ได้ซื้อมื้อเช้านี่ไปแต่เหลือเสื้อบ่เจ้าเอาลองจุ่มน้ำเบิ่งบัดนี้
เบิ่งจกเขาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจุ่มน้ำมา
เอาลองจุ่มน้ำเบิ่ง
เอา หาแผลไม่หรอกบาทนะแผลเก่าบ่มีแผลเก่าบ่คือเก่า
อันไหนอันไหนอีกแล้วน่ะแผลเก่าโอ้ยลอกแล้วน่ะลอกแล้วมันลอกออกโอ้สตรีมบ่ดีเนี่ย
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆ อืม
สตรีมบ่ดี
บ่แม่นอัน
แผลไม่กันน่ะ
บ่แม่นอันว่างหันดิอันว่างหันบ่นี่
อืม
สตรีมมันบ่ดีเนี่ย
แผลไม่มีแผลไม่อีกไปไล่ไม่อีก
อันนี้อันนี้เก่าเด้เรามันไม่ลงมีบ่
มีไม่อีก มันสิมีของเจ้าจัก
ทางพุ่นทาง
เพราะว่าผีหลอกคักๆเลยหั่นๆๆขึ้นแล้วน่ะบ่แม่น
แต่เราว่าอันอันอันหูใหญ่ๆแหม
อ๋อเบิดแล้วเบิดแล้วเหลือเหลือแต่แผลนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
นี่นี่นี่เอา
เหลือแผลนี้แผลเดียว
ไหนล่ะ
นี่แผลนี้ละ
อ๋อ
หืนอยู่ข้างกันเฮ็ดจังได๋มึงดูไอ้แผลทบปลาวังหันดอกนี่แม่นบ่
เขาว่าบ่เซาบ่ต้องคันแล้วเขาว่า
สื่อไม่ทราบ
บัดไล่เอ้ย
เนี่ยบัดเลย
โอ้
ว่าเอาไปซ่อมร้านดีกว่าร้านรู้สาเหตุแล้วข้อยรู้สาเหตุแล้ว
สูงไป
นี่เด้กล่องชมพูอยู่นี่
โอ้ยของแท้ตัวนั้น
เนี่ย
เบิ่ง
ไปแล้ว
แถวที่สิบแล้ว
เอาอันนั้นยางเก่านั่น
เก้ากับป๋าเราเลยแหละ
นั่นละอัน
เอาไปแล้ว
บ่บ่บ่แม่นเด้
นี่
เอ้าพุ่นอีกเด้พุ่นอีกพุ่นอีก
อัน บ่
สองมองสองมองสองมองพุ่นน่ะ
โอ้
ข่อยว่าให้ข่อยอ่อยไฟซะ
โอ้
มองป้าเด้นั่น
ยังไม่ได้ขี้
สรุปว่าฮู้สาเหตุแล้ว
หูจะเหียติดผิดวะ
มันเป็นจังไงฮะ
ติดติดผิดทางวะ
ติดผิดทาง
อืม
โอ้ยข่อยก็ลงว่าสตรีมเขาบ่ดีที่แท้ติดผิดด้านเอาด้านเหนียวออกนอกเอาด้านบ่เหนียวไว้ในโอ้ย
เอาเอาเอาลงเอาลง
ข่อยก็นึกว่าเป็นน้ำอันนี้เป็นน้ำแมงอะไรบ่แม่นตัวนี้
หมุนเจ้า ตรงไปตรงไป
โอ้ย
เออนั่นละ
แต่ว่าไอ้ได้แผลเพิ่มเนี่ยมันงงเนาะ
ได้แผลเพิ่มนี่มันงง
ได้แผลเพิ่มไปเรื่อยๆมันงงอยู่เนี่ย
เบิ่งตัวนั้นบัด
นะ
หนึ่งแผลสองแผล สามแผลสี่แผล
สามแผล
สี่แผลละ
แผลที่ห้าที่หกแล้วทดสอบ
เอา ทดสอบกัน
เจ็ด
ว่าอันนี้ซื้อมาใหม่คือกัน
อันนี้ยางไหมอันนี้
นี่ยางไหม้เมื่อเช้า
ปลาตัวเก่า
โอ้นี่ปลาตัวเก่าอันนั้น
อืม
อันนี้ของเมื่อเช้า
อย่างใหม่
อืม
มีแกะกล่อง
อ๋อ
ใส่ละกล่องเดือละ
ของอยู่หุ่น
ถุงจูกัน
เอาทิพย์
อ๋ออย่างเอาอย่างใหม่ลองเบิ่ง
ของจีนเนี่ย
มันสิหัวบ่บัดนี้
โอ้ยไปปั๊มลมไหม
หัวคักโพด
อืม ลองเบิ่ง
วัดลงอยู่
ลม
ลมเบิดแล้ว
ลมบ่มี
ลมเบิด
มันสิเปิดแล้วมันเอง
ฮะบอกมันหมดแล้วนะก็ซ้ำมันก็เข้าตัวเด้อ
อันนี้เสียไว้ออโต้ไหมไม่ตัดเลย
บ่โตบ่เตะดอก มันบ่เข้าเลย เออ
อ่ะ
พากันเล่นอิหยังกัน
ปะยางรอย
ปะยางรถมา
ไปซื้ออย่างในมากเมื่อเช้า
ช่าง
รอย
เอา
สร้าง
แผล
มันหัว
แผลว่ะ
ซื้อได้ก็ซื้อใหม่ๆมา
ซื้อมาใหม่ก็หัว
ซื้อมา
แห่งปะแห่งหัว
แกะกล่องอยู่นี่
ป้า
หกแผลแล้วก็เลยขี่นะ
ตอนแรกแผลเดียวแปะปะปะไปปะมาหกแผล
เออ
บ่ได้มีจักแผลซื้อมานะ
บรรลัยการช่าง
บันไลอีหลีว่ะ
เออบ่มีหรอก
เอาละ
เอ้าได้แล้ว
บ่ถ้าเอาเข้าไปจะมีมาเพิ่มอีกสี่แผลเป็นแปดแผลได้บัด
ถ้าเอาเข้าไปนะ
เอาเขาใส่ล้อรถมันมีอิหยังบ่
เอาเอา เบิ่งแล้ว
ล้อลือมาหมดหรอ
ลือเบิดลือมาหาเบิดทุก
บ่มี
โอ้เบิดแล้วบ่มีแล้ว
อย่างแล้วบ่พ้อ
งง
ผีหลอกหยังวะ
ซื้อมื้อเช้านี่แหมนี่อย่างเก่าเลยนี่
อืมมันต้องมีสาเหตุล่ะ นี่แหละผู้แท้งอะไรนะผู้แท้ง
<laughs> อยากหัวแท้ <laughs>
เบิ่งเนาะ